สนามทุ่งโพธิ์สเตเดียมนะครับการจัดศึกใหญ่อย่างที่บอกกับ ศึกชิงบัลลังก์แชมป์วัวชนแดนใต้นะครับ กับเราอยู่กับโนตทันรถนะครับ มันต้องมีตีมาตีไปกับว่าโนตทันรถ <laughs> ก้องกาฟิวบุษบาคาเฟ่แม่ซ้ายเชียงรายนะครับ กับ บุษบาคาเฟ่เชียงรายกูชนคือโนตเพชรพญาธรเรื่อยลุกลิกข้องเจมอดกายโกเพชรบัญชาชัยบุรีนะครับ คู่นี้คว้าชนะรับรางวัลตู้เย็นเสื้อสามารถ ถ้วยรางวัลเกียรติยศ ครับ ขอบคุณมากๆทีเดียวครับ จากท่านเสกสั้นดำกุลนะครับ ขอบคุณมากๆทีเดียวครับนายกอบตเพิ่มพูนทรัพย์นาท่านสุราษฎร์ธานีนะครับ ขอบคุณท่านนายกที่มอบรางวัลมาให้นะครับ ตู้เย็นเสื้อสามารถถ้วยรางวัลเกียรติยศด้วยนะครับ กาท่ามไหนว่าชายทางนิดเป็นวัวไหมครับนะ เป็นวัวไหมกับอายุว่ากี่ปีได้ หกปีเรื่อยๆนะครับขอบคุณท่านร่มใจมากๆกับท่านร่มใจกับคำวอดกับวัวจนมา ไล่ปีดีดักเลยครับ ครับกาวัวไม่กับวัวไม่เพราะฉะนั้นกับประสบการณ์จนไม่เคยเห็น เราก็มาเลยให้เห็นความสมบูรณ์ของวัวไปนี่ครับ นอนบายนะครับบายใจครับ อย่าลืมนะครับเสาธงเสาธงอะไรกับสนาม ทุ่งโพสเตเดียมนะครับทุ่งโพสเตเดียมชนสองวันนะครับสิบสี่กับสิบห้า สำหรับคู่นี้ชนวันที่สิบสี่สิงหาคมครับ ครับและเมื่อเดี๋ยวนี้เราไปเยี่ยมโนตท่านรถมาแล้วนะครับ ก้องนองก้าวฟิวบุษบาคาเฟ่แม่ไส้เชียงรายนะครับก้องไหนว่าใช่ ครับเที่ยวนี้เรามาเล่นโนตเพชรพญาธรเรื่อยลุกลิก ก้องเจมอดขายโคเพชรบัญชาชัยบุรีนะครับ มาจากชัยบุรีชัยบุรีติดจังหวัดสุราษฎร์ธานี ถูกต้องครับนะ
ครับครับ
จังหวัดสุราษฎร์ธานีมากันไล่วันอะไรยังครับนะ
เจ๊โอเคกันนะ
หกเจ็ดวันนะครับเราก็มาเยี่ยมขอกตอนเขาอยู่กันพอดีนะครับถ้ามาเยี่ยมก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้เจอ ครับนี่คือโนตเพชรพญาธรเรื่อยลุกลิก ใช่ญาติมาก็มาลุกลิกเหมือนมันเบื่อมันพันเนียนะ
ครับยี่เล่น
ขี้เล่นนะ แต่ไม่ดอนนะ
ครับนนนน
ไม่ ดอนกับดอนไม่มัก
ครับ
อ่าดอนบอกเป็นปีที่ปอดร้อยอ้าม ครับแล้วทีนี้อายุว่ากี่ปีได้ครับนะ
เจ็ดปีครับ
อายุว่าเจ็ดปีจนว่านี้ว่าที่ตาได้เลยครับนะ
วันที่สองครับ
ว่าที่ซ่องกับว่าเด็กเราชนะจาก
สองตรง
จากเศร้าตรงจนนั่นไหมกับวันนั้น
จนไม่กี่นาทีสิบนาที
สิบว่านาทีเราเป็นต่อเป็นร่องตอนนั้น
เป็นรองตลอด
เป็นร่องตลอดมานาจวงท้ายๆครับนะ
ครับ
กาควันใจฐานร่องวันนั้นนะ
ครับ
ครับถือว่าเป็นร่องตลอดแต่ก็ชนะได้นะครับ ครับการนี้คือ โนตเพชรพญาธรเรื่อยลุกลิกจะทำการชนหัวตีดซ่องนะครับจากขายโก เพชรบัญชาชัยบุรีนะครับก้องเจมอดขอบคุณเจมอดมากๆที่นำวัวมาเปรียบมาเคียงกันที่สนามทุ่งโพสเตเดียมนะครับควายชนะรับรางวัลตู้เย็นเสื้อสามารถและ ถ้วยเกียรติยศจากนายกถูนะครับ ท่านเสกสั้นดำกุลกับนายกอบตเพิ่มพูนทรัพย์นาซ่านสุราษฎร์ธานีขอบคุณมากๆนะครับ
ครับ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 อันนี้ครับ
ครับ ครับ